น้ำมาเสิร์ฟแล้วครับ
เก่งอ่ะ
ถูกใจสนุกเลย
ครูนกเล็ก
กับน้องถูกใจ
ส่วนน้ำเปิดใหม่จ้า ส่วนน้ำเปิดใหม่จ้า ค่าเข้าถูกๆเลยจ้า มีอาหารลอยน้ำด้วยนะจ้า เข้ามาเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีค่ะ โอ้โห พร้อมเลยอุ้ยสระน้ำน่าเล่นจริงๆเลย ค่าเข้าเท่าไหร่คะ
20 บาทครับ
20 บาท
ครับ
อุ้ยถูกจังเลยลูก โอ้โหโอเค20 บาทหนึ่งสองสามสามคนหก
60
อ๋อ60 บาท โอเค
ครับ
ได้เลย60 บาทถูกมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปพอดีว่าแม่จะต้องไปธุระแถวนี้ค่ะ ไปแป๊บเดียวเองค่ะจะก็เลยเดี๋ยวจะฝากเด็กๆเล่นน้ำอยู่ที่นี่ก่อน
ครับ
ยังไงก็ฝากดูแลความปลอดภัยให้ด้วยนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะไปไปไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วาง วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี ว่ายน้ำทั้งทีเรามาเล่นห่วงยางกันไหมตรงนู้นน่ะ นี่โอเคลงมานะขอลงมาหน่อยค่ะขอลงมาหน่อยค่ะ
ได้ครับ
ไป เราแว่นตา
เอาอะไรสั่งได้นะครับ
ก็ลืมเอาไว้ตอนว่ายน้ำมา เราก็ต้องเอามา
มีบริการแว่นตานะครับ เอาไหมครับ
เอาค่ะ เอาค่ะ ขอสีดำนะคะ ขอสีดำใช่ค่ะ อุ้ยอันนี้ค่ะ
ครับ
สนุกจังเลยมาเล่นสดนะ เราขอกินนะ
มีลูกบอลบริการนะครับ เอาไหมครับ
เอาลูกบอลค่ะลูกบอล
นะครับ
เอาห่วงยางพิซซ่าดีกว่า ขอห่วงยางพิซซ่าหน่อยค่ะ
รับเลย ได้ครับ
ใจนี้พี่จะอยู่คนเดียวเลย จะอยู่คนเดียวเลย เฮ้ย เฮ้ยขึ้นแล้ว โอ๊ยพี่คะหนูเบื่อแล้วอะค่ะ ขอคืนค่ะ เอาคืนไป
ได้ครับ ได้ครับ
เอาบอลคืนไปด้วยค่ะ เออขอ ไอติ
เอาแล้วขนมไหมครับ
เอาค่ะ
ขนมนี้พิเศษอย่างหนึ่งลอยน้ำได้ด้วยนะ
อุ้ยจริงเหรอคะไม่เคยกินมาก่อนเลย
จริงคอยดูนะคอยดูนะ
โอ้ย อย่าขยับสิเดี๋ยวก็ล้มหรอก
นี่ลอยน้ำได้ด้วยนะ
อุ้ย หนูว่าไม่เคยเห็นขนมลอยน้ำมาก่อนเลยนะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาขนมมาให้กินอีก
อันนี้จริงๆเลยเนาะโหบริการส่งอาหารถึงที่เลย ลอยแล้วเจ๋ง แต่ฉันว่าน้ำจะแรงเกินนะเนี่ยฉันเกือบตกเลย เราตกคนแรกเลยฉันจะปลิวไปนู่นเลย
อ่ะ
เอานี้เก็บไปก่อนก็ได้ค่ะ มันจะมาชนหนูทำไมเนี่ย
น้ำมาเสิร์ฟแล้วครับ
ว้าว เก่งอ่ะ
อ่ะครับ
ขอบคุณค่ะโอ้โหสีเหลืองเหมือนกันเลย
น้ำอร่อยไหมครับ
โอ้โห จืดชืดมากเลยค่ะ ขอน้ำด้วยค่ะ
ห้ามลุกห้ามลุก ถูกใจสนุกเลย <laughs> ลุกแล้วครับลุกลุกลุกรับขนมปังไหมครับ
ค่ะ
ได้เลยครับ
วันนี้แหละ
วันนี้แหละจะได้ 5-6 พันกลับบ้านแบบฟรีฟรี
เอาแบบนี้นะ
ขนมปังมาเสิร์ฟแล้วครับ
เอ้ยมาแล้วครับ ขนมปังลอยน้ำขออีกค่ะขออีกขออีก2แผ่นค่ะ
ได้ครับ วันนี้แหละรวยแน่ <laughs> แค่นี้แหละพอละเปลือง
ขอชิ้นนี้ขอชิ้น
รับอีกไหมครับ
เอาอีกค่ะ พี่คะขอเติมอีกค่ะ
เพิ่มนะ50เอาไหม
เอาแล้ว
ก็บอกอยู่มันจะหมดเปลืองก็เปลือง
จืดชืดจืดจืดมาก อาหารอะไรแพงเนี่ยแพงกว่าค่าเข้าอีกเนาะใช่ พี่คะอีกแล้วค่ะ
ครับผม รับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ไม่เอาค่ะ ช็อกโกแลตหรือเปล่า
อ้าวเด็กๆว่าไงลูกแม่กลับมาช้าโทษทีนะคะ สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยเหรอคะอ่ะปะเดี๋ยวคุณแม่จะจ่ายตังก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันวันหลังนะลูกนะ อ่ะโอเคมาขึ้นมา เอาไปเอาผ้าขนหนูค่ะหยิบผ้าขนหนูเลยคนละผืนนะลูกนะปะ โอเคเดี๋ยวแม่คิดตังก่อนนะลูก อ่ะเอาแว่นโอ้มีแว่นตามาบริการด้วยขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่ดูแลอย่างดีเลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่าเข้า60 บาทเด็กๆเขามีรับประทานขนมอะไรกันไหมคะ
เยอะเลยครับ
อ๋อทานเยอะเลยเท่าไหร่คะทั้งหมด
ทั้งหมด 7,000 บาทครับ
ฮะ
7,000 บาทครับ
7,000อะไรคะ
ลูกคุณกินทุกเวลาเลยครับ
ไม่แต่กินอะไร 7,000 บาทคุณจะบ้าหรือเปล่านี่เด็ก3 คน
ค่าเข้า60ค่าลงสระ1,200ครับคนละ1,200
เอ้ยแต่คุณบอกว่าค่าเข้า60 บาทก็เนี่ยคนละ20 บาท
ค่า ผมหมายถึงว่าค่าเข้าเดินเข้ามาประตูแล้วก็ค่าลงน้ำคิดแยกครับ
คิดแยกอะไรคะ
ค่าลงน้ำ1,200ครับ
คนละ1,200คุณจะบ้าหรือเปล่าค่าลงน้ำคนละ 1,200สระเล็กนิดเดียวแค่นี้
ใช่ครับ ผมใช้สระอย่างดีครับ
เฮ้ยคุณไม่ใช่มันลงไปชุบตัวเป็นทองคำได้นะถึงมันจะคิดราคาแพงขนาดนี้
ก็สระของผมอ่ะมันของดีอ่ะ
จะบ้าหรือไงคุณนี่โกงนะโกงราคาหรือเปล่าเนี่ย
นี่เขาก็ยืมนี่เขาก็ยืมนี่เขาก็ยืม
อ้าวแล้วอันนี้มันเป็นบริการของที่สวนน้ำคุณไม่ใช่หรอ
ก็เสียตังค์เหมือนกันครับ
แล้วทำไมไม่แจ้ง
ตัวละพันตัวละพัน 1,500 2,000ครับ
แล้วคุณทำไมไม่บอกฮะคุณทำไมไม่แปะป้ายประกาศบอกเนี่ยบอกราคาให้ชัดเจนสิเนี่ยถึงเวลามาคิดตังค์เนี่ยคุณมาคิดตังค์แบบเนี้ย ก็แย่นะสิ ใครจะมีปัญญามาจ่ายขนาดนี้ฮะ แล้วกินขนมอะไรหมดเบ็ดเสร็จไป7,000มันไม่ใช่เลยเนี่ย
ไหนผมจะค่าเดินเสิร์ฟอีกล่ะ
ค่าเดินเสิร์ฟอะไรมันเป็นบริการของคุณ
เสิร์ฟอาหารเงี้ย
มันเป็นบริการของคุณไง
ผมคิดตังค์อ่ะ
คิดตังอะไรคุณก็คิดค่าขนมค่าอาหารของคุณสิแล้วมาคิดค่าบริการเสิร์ฟอะไรยังไงมันก็ไม่แพงขนาดนั้นหรอก
ลูกคุณกินขนมปังกินขนมนู่นกินขนมนี่คุณก็ต้องจ่าย
อ่ะไหนไหน ลูกฉันกินขนมอะไรบ้าง
นี่นี่นี่
นิดหน่อยแค่นั้นเอง
นี่ นี่
กี่ชิ้นหนูกินขนมปังไปกี่ชิ้นลูก คนละ3 ชิ้นเหรอคะ
คนละหนึ่งค่ะ
คนละ1 ชิ้น หน้าเลือดขนาดนี้นะ ครั้งเดียวพอ
จ่ายเลยนะครับ
เอาไปทั้งเนื้อทั้งตัวฉันมีอยู่แค่นี้แหละเอาไปแค่นี้ไป กลับบ้านลูก
อ้าวคุณทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ครั้งหน้าไม่ต้องมาแล้ว
คุณทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
คุณคิดเงินลูกค้าอย่างนี้นะเจ๊งแน่นอนไม่มีใครมาอีกหรอก
แล้วคุณทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะคุณไม่จ่ายผมอ่ะ
ไปลูก สวนน้ำที่อื่นมีเยอะแยะลูก
อ้าว
แพงขนาดนี้
คุณจ่ายไม่ครบอ่ะอ้าวคุณจ่ายไม่ครบอ่ะ
อย่าลืมกด subscribe กด Facebook Instagram และกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ครูนกเล็กด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ